มันจับ
พี่
อะไรไม่มีปกติ ปกติ ปกตินะ
ทุกอย่างปกติไม่มึงไม่ปกติชิบหาย
ไม่ทำมึง
ไปแล้ว
เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็โดนผู้หญิงยิงตายเองอะพี่ คนอย่างมันเนี่ย
อาจจะบวชแล้วมั้งอีห่า
บวชแล้วเดี๋ยวก็ต้องศึกห้าเป็นองค์ที่หกก็มึงอ่ะ
เอาแยะ เอ้าเองก็รู้ไม่ตอบมาสิ
ไอ้เจ้ากูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไอ้เจ้าเอ้ย
พี่
เรียกไอ้น้อง
พี่รู้จักชื่อแม่ผม
ทีหลังจะร้องมึงร้องเพลงคนของใจสิวะ
กูแต่งไว้แล้วแต่ยังจำไม่ได้สักทีศพหนึ่งมึงเอาไปของศพที่สองเป็นของฉันมาช่วยกันปิดบังกันเป็นความลับให้ดี ถ้ามึงจะยอมโกหกจะยกใจให้เลย
แน่
โอ้พอคุณเอ้ยคุณไม่ให้ใครมันจะขามึง
โอ้ย
โอ้
มึงไปท่องเนื้อก่อนไปร้องเป็นเจ้าของเพลงเลย
เออ
เจ้าของเพลงก็ร้องแบบมึงเนี่ย ร้องไปผิดไป
เรื่องมันใครคุกกี้กาดเนี่ยใครคุกกี้กาดเนี่ย ที่ไหนอยู่นั่นน่ะ
ไม่ใช่เหรอ
โธ่ ไปไป
มาเนี่ยเอ้ากองอำนวยการรับสมัครทหารใครอยากเป็นทหารมาทางนี้
กลัวกลับบ้านเราเหอะ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ไป
ฮะหน้าตาลุกลี้ลุกลน
เช้ามีซ้อมลิเกเปล่า มี
ไม่มีพรุ่งนี้ไม่มีพรุ่งนี้ทำบุญ
ถ้าคนนี้แล้ว
เข้าพรรษา ทำไมอะ
ไปเต็มหนอนสิ
อะไรนี่มันเพิ่งจะกี่โมงเอง
มัน
หาต่อ
จะเที่ยงคืนแล้วว่าคืนนี้มีตี 1:30แน่ๆ
เอ้ยใครอยากเป็นทหารมา
อะไรแค่ตี 1:30 เองเหรอ เฮ้ย
มึงก็ดีดจังเลย
มาเลยมาเลย
กูก็ง่วง
เดี๋ยวนี่ตาคนนั้นแต่งตัว น่าเชื่อถือว่ะ ดูแก่ใช้ได้เลย
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวเข้าไปถามเลย
เอ้ย
อะไร
เชื่อกูที่ว่า
มึงจัดมาขวางกูวะไอ้เต่า
เชื่อ
มึงนี่ไม่เคยช่วยอะไรเลย รีบไปกูจะไปถามเขาเอ้ย โธ
เชื่อ่
เอ้ย มึงนี่ กูไม่เมื่อยขากู
หยิบมาสักทีเดี๋ยวกูไปถามให้
มา
เอาไปถามเลย
ใครอยากเป็นทหารมานี่
ถามชื่อเลยถามชื่อเลยให้มันเร็วๆด้วย เสียเวลาว่ะ
มา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้าวมันโตนึกว่าใคร ยืนอยู่ตั้งนานมองอยู่ ฉันจำนายได้
ใคร
เต่าใช่ไหมเล่า
เต่าที่
อยู่บ้านขุนตาลน่ะ
ถูกต้องเลยล่ะ
แล้วจำฉันได้ไหมเล่า
จำได้
ใคร คุณ ใครจำได้ไหมเนี่ย
คุณหนุ่มใช่ไหม
หนุ่มไหน
คุณหนุ่มกรรชัยใช่ไหม
ไม่ใช่
คุณหนุ่มกรรชัย
จำกันได้ไหมเนี่ย
ออกโหนกระแสกันก่อน
จะไปออกทำไมล่ะเลยกงรายการไม่เอา
ไม่งั้นมันอันตรายนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเนี่ยจำกันได้ไหมแต่ว่าฉันจำนายได้นะ
จำได้ ผมก็จำได้
ก็นายชื่อเต่าใช่ไหมเรา
ใช่อยู่บ้านขุนตาล
ก็จำได้เนี่ย
สนิทกัน
แล้วจำฉันได้ไหม
จำได้อยู่แล้ว
ใคร
คุณหนุ่มกรรชัย
ที่จำกันไม่ได้เนี่ย
ก็จำได้
เฮ้ยหนุ่มเฮ้ย
ครับพี่
มานี่เลยมา
นั่นไง
คุยไม่รู้เรื่องสักคำอ่ะ
มือนี่ได้เต่า
โอ้โห
ให้กูเข้ามาคุยแต่แรกก็จบแล้ว เสียเวลา
โอ้โหไอ้หนุ่มหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับพี่ คุยกับมันไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ
ไม่รู้เรื่องสักคำเดียว เฮ้ย แม่หนุ่มเฮ้ยหน่วยการเองดีเว้ยฮะ
ครับ
หน่วยการดีเองรู้ไหมเนี่ยกองอำนวยการรับสมัครทหารนะแล้วพี่เนี่ยก็มา ปิดประกาศนะตามหาทหารแล้วมาเจอเองเนี่ยเองสนใจอยากเป็นทหารไหมวะไอ้น้อง
จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยคิดที่อยากจะรับราชการเป็นทหารนะครับพี่ แต่พอดีว่าตอนที่ผมเรียนจบเนี่ย ครอบครัวผมเจอ เรื่องแย่ๆชีวิตผมเนี่ยมัน ตกต่ำมากๆเลยพี่ผมก็เลยลืมเรื่องทหารไปเลย จนมาวันนี้เนี่ยผมได้มาเจอกับทหารอีกครั้งหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นผมถามพี่เลยแล้วกันว่าไอ้การเป็นทหาร มันยากหรือเปล่าครับ
ไอการเป็นทหารเนี่ยมันก็ไม่ยากแล้วมันก็ไม่ง่ายไว้น้องเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะเล่าประวัติของพี่ให้เองฟังนะ เดี๋ยวเล่าประวัติก็ย่อเลย
ครับพี่
เล่านานไหมล่ะ
ก็ พอสมควรเหรอวะ
จะได้ไปกวาดศาลารอ
จะไปกวาดทำไมศาลานี่ก็ทำที่นี่เลยรับสมัครที่นี่
แต่ตรงนั้นมันเย็น
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะประวัติของพี่มันมีอยู่วันหนึ่งไอ้น้องสมัยก่อนพี่ก็เป็นวัยรุ่นธรรมดาเนี่ยเดินเตะฝุ่นเป็นวันเหมือนเองเลยเหรอเว้ย
ได้ครับ
มันมีอยู่วันหนึ่งพี่เนี่ยไปเห็นกองอำนวยการรับสมัครทหารไอพี่กับพรรคพวกนี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็คุยกันเฮ้ยเดี๋ยวจะไปปรึกษาเนี่ยไปสมัครทหารเนี่ยเขาทำยังไงไอ้เพื่อนพี่นี่ไม่เอาด้วยสักคนเลยนะพี่เนี่ยไปคนเดียวเลยเดินดิ่งตรงเข้าไป จดรายชื่อเลยสมัครทหารเองเชื่อไหมว่าจากวันนั้นน่ะจนถึงวันเนี้ยพี่กินตำแหน่งเป็นถึงแม
เฮ้ยเธอบอกชื่ออื่นได้ไหมชื่อเธอไม่ปลอดภัยมันอันตรายอย่างแรง
่
ชื่อเธอสงวนไว้ก่อนได้ไหมอย่าบอกชื่อมันไปไม่งั้นนอนตายตะแคง
ชื่อ
ถ้ามันเดินเข้ามาคุยมาทักก็บอกไม่อยากรู้จักแล้วไล่มันไปไกลๆที่กูได้เจอมันข้างก่อนกูเกือบลงไปนอนเลยต้องหนี กูวิ่งหนีทั่วอำเภอพอชื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม ศพหนึ่งก็มึงไงศพสอ ไม่ใช่ใครก็มีแต่กูเท่านั้น มึงเชื่อกูแค่คนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวมึงเหี่ยวเหนียวแน่นอน บอกชื่ออื่นไปก่อนไม่งั้นมึงตายแน่นอนมึงเชื่อกูได้เลย เดี๋ยวได้วิ่งหนีทั่วอำเภอ
ไอ้เต้า มึงบ้าปะเนี่ย
ไม่ได้มา
กูเคยได้ยินนะเพลงเนี้ยแต่มันไม่ได้ร้องเนื้อนี้
อะไร
มาร้องอะไรอยู่เนี่ย
แล้วผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันอะไรของมึงเนี่ย ฮะ
เจ้าภาพขอ
ใครขอ
เจ้าภาพขอ
อ่ะเจ้าภาพขอ
ใช่
มึงก็ไปร้องฉากอื่น
ไม่ได้เขาชอบฉากนี้
คนไหนเจ้าภาพยังไม่เห็นเลยเนี่ย
เดี๋ยว ร้องฉากอื่นแล้วกัน ให้คุยให้รู้เรื่องก่อน
จะได้เรื่องเข้าเรื่องเข้าราว
ต้องมาร้อง
เขาจะให้ตั้ง500นะ
อะไร
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ
เป่าทั้งสามคนจะให้คนเดียว ใช้ไม่ได้
นะพี่ว่าอย่างนั้นแหละ
พี่เล่าต่อเลย
มึงไม่ต้องแล้วนะไม่ต้องร้องนะมันดึกมันดื่นแล้วเดี๋ยวเล่นเนี่ยโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะแล้วไปสมัครทหารเข้าใจไหม
โจโจ โอเค
เดี๋ยวพี่เล่าให้ต่อเลยแล้วพี่เล่าถึงไหนแล้ววะน่ะ
เดี๋ยวพี่เล่าให้ต่อเลย
พี่เล่าถึงไหนล่ะ
เสนาครับ
เอ็งนี่หูนี่จริงๆแม่ตะกึกตะกักหน่อยไอ้นี่เก็บทุกคำ
อะไรพี่
เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง
เก็บหมดเลยรูปเลิกวิดีโอผมถ่ายเก็บ
พี่เชื่อเอง เดี๋ยวเล่าในเรื่องทหารแล้วกันนะ
ได้ครับ
วันนั้นนะพี่เดินตรงเข้าไปเนี่ยนะสมัครทหารเองเชื่อไหมจากวันเป็นเดือนเดือนเลื่อนขึ้นไปเป็นปีฝึกซ้อมอยู่อย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันจนพี่กินตำแหน่งไปถึงอะไรรู้ไหมพี่กินตำแหน่งเป็นถึงแม
ถามชื่อมึง อย่าเสือกทะลึ่งไปบอกมันมันจะแทงจะฟันถ้าหากว่ามันเจอมึง นี่ถ้ามันตามมาพบมึงคือศพที่หนึ่ง เสร็จจากฆ่ามึง มัน จะมาฆ่ากู
เสียงแห้งแล้ว
ตายซะไปเลยรอดตายซะไปเลยรอดหนีไม่ตลอดมันตามฆ่าอยู่ตายซะตายทั้งมึงทั้งกูตายซะตายทั้งมึง ทั้งกู แต่ถ้ามันไม่รู้ ก็รอดทั้งกูทั้งมึง
อะไร
โบแดง เหมือนกันเลย โบแดงแสลงใจ
แสลงใจ
มึงร้องเปลี่ยนเนื้อของหมดเลย ฮะสักเพลงที่สองแล้วเนี่ย
อะไรวะไอ้เต่า
เจ้าภาพจะให้
ก็บอกว่าไปร้องฉากอื่น
กูร้องฉากนี้แหละ
ให้คุยกันก่อน
มึงไม่ต้องร้องแล้วเพลงอ่ะเข้าใจไหมเนี่ยกูไม่ชอบกูจะคุยธุระ
ไม่ชอบอีกแล้ว
ไม่ต้องร้องทีหลังจะร้องมึงร้องเพลงคนของใจสิวะ
กูแต่งไว้แล้วแต่ยังจำไม่ได้สักที ศพหนึ่งมึงเอาไปของศพที่สองเป็นของฉันมาช่วยกันปิดบังกันเป็นความลับให้ดี ถ้ามึงจะยอมโกจะยกใจให้เลย
แน่
โอ้พอคุณเอ๋ยคุณไม่ให้ใคร มึงชื่อบนตามันจะขามึงตายโอ้
โอ้ ย มึงไปท่องเนื้อก่อนไป
เนี่ยเดียวเอง
นี่ร้องเป็นเจ้าของเพลงเลย
เออ
เจ้าของเพลงก็ร้องแบบมึงเนี่ย ร้องไปผิดไป ยังไงวันที่3ก็ ไปช่วยกันด้วย
อ๋อใช่
ช่วยเขาร้องเพลงเขาเอง
เดี๋ยววันที่3ร้องสอนพระราม
นายก็ปู่ฤาษีตาไฟร้องก่อนพระราม
ไอ้น้อง พูดซะกูไม่กล้ารับงานแหละ เรื่องไม่มันจะใครคุกกี้กาดเนี่ย ไอ้แม่อยู่นั่นน่ะ เราก็ยิ่งไม่มั่นใจอยู่
เออ มึงนี่ผิดใจคำพูดเลยนะ
พี่เราต่อเลย
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังแล้ว อ๋อเอางี้ป่ะเดี๋ยวพี่เล่าแบบพลิกผันแบบจุดสำคัญในชีวิตเลยนะ กูตื่นไว
เออ
นะไปซ้อมลิเก
เออกูก็เหมือนกันมึงนั่นแหละ เออ
วันนั้นเลยกองทัพมาพี่เนี่ยวัยรุ่นไฟแรงใช่ไหมขันอาสาไปเองเลยพี่เนี่ยขันอาสาไปเองเลยเองรู้ไหมไปลุกเนี่ย บุญภาวาสนาส่งพี่เนี่ยได้รับชัยชนะกลับมาพระองค์ท่านเห็นก็ชอบไงก็เลยแต่งตั้งให้พี่กินตำแหน่งไปถึงออกหลวงราชจัตุรงลานเว้ยน้อง ชื่อพี่นะ
ชา
ไม่ได้ก็ตายแล้ว
ไม่ตายแล้วนี่เพื่อนข้า
มึงเนี่ยจะตายเวรร้อง
แม่ทัพมนตรา ตัวข้าก็รอดเหมือนกัน ไม่รู้จะมาทางไหนอะ
แล้วแหกปากแหกคอทำไม
มึงนี่ ยืนนี่กูตียาก
มันสะใจมาเพื่อน
สนุกเลยวันนี้เล่น
ผมไม่ต้องร้องแล้วเต่า มึงนี่
ใครดึงกู
ไม่มีขามึงเปรี้ย
เอาละ <coughs> พี่ก็เล่าไปหมดแล้วประวัติของพี่อะว่าตัวเองสนใจเป็นทหารนะฮะ
คือบอกผมบอกตามตรงเลยนะพี่ฟังประวัติพี่เนี่ย มันก็ ดูน่าสนใจดีแล้วก็รู้สึก มีกำลังใจขึ้นมา
เออ
รู้สึกว่าอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกับพี่แต่ผมบอกตามตรง ที่ผมมาอยู่ในเมืองเนี่ย เพราะว่าผมมีความแค้นมีปัญหา กับไอ้แม่ทัพในเมืองครับพี่
อ๋อ เอ็งมีความแค้นกับไอ้แม่ทัพในเมืองเฮ้ยเอ็งนี่โชคดีนะมาเจอพี่เนี่ยเอ็งรู้ไหมในเมืองเนี่ยพี่รู้จักทุกคนนะแม่ทัพอะว่าแต่เอ็งเถอะมีปัญหากับใครวะแล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นหนึ่งเล่าพี่ฟังดิ
ผมจะเล่าให้พี่ฟังกันแล้วกัน
เล่ามา
แต่ถ้าหากว่าพี่รู้จักไอ้คนคนนี้
เอ
พี่ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม
อบอกมาเดี๋ยวช่วยเต็มที่อ่ะ
ผมมีพี่สาว
อืม
พี่สาวผมได้เสียกับแม่ทัพในเมืองอยู่กินด้วยกันจนตั้งท้อง
อืม อืม
มันบอกกับพี่ผมว่ามัน จะกลับมารับพี่สาวผมเข้าไปอยู่ในเมืองกับมัน
เออ
แต่ผลสุดท้าย มันก็หลอกพี่สาวผม มันปล่อยให้พี่สาวผมรอก็ครับพี่
เฮ้ยนี่มันเข้าข่ายหลอกลวงด้วยน้องแหมผู้ชายคนนี้เนี่ยมันชั่วจริงๆเว้ย
อย่าไปว่าแก
กูว่ามัน
พี่สาวผมก็รอแล้วรอเล่า
เออ
รอจนคลอดลูกออกมา
อืม
ชาวบ้านติฉินนินทาว่าพี่สาวผมจะเสียหาย
อืม
จนพี่สาวผมน้อยเนื้อต่ำใจอับอายขายหน้า เลยตัดสินใจทิ้งลูกเอาไว้
อืม
และพี่สาวผม ต้องหนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
เฮ้ยมันถึงกับตายเลยไงวะเนี่ยโอ้โหไอ้ผู้ชายคนนี้มันเลวเจ๋งๆเลย
อย่าไปว่าแก
กูว่ามัน
พอพี่สาวผมตาย
เล่าต่อ เออเล่ามา
ไอ้แม่ทัพคนนั้นมันกลับมาพอดี
อืม
พอมันรู้ว่าพี่ผมตาย
อืมอืม
มันจะเอาลูกมันไปเลี้ยงในเมือง
อืม
แต่ว่าแม่ผมไม่ยอม มันบอกกับแม่ผมว่ามันจะส่งเสียให้กับลูกมันเดือนละ 3,000
อืม
แม่ผมก็เลยตอบตกลงมันไป
เออ
แต่พอลับหลังมันลงบันได มันก็ส่งให้คนมาลักเด็ก
โอ้โหไอ้คนรักเด็กนี่มันเหี้ยจริงๆเว้ย
โอ้ พอถึงกูแล้วเป็นเฮียเลยนะ
ด้วยความที่เป็นห่วงหลาน
เออเล่าต่อสิวะ
แม่ผมไม่ได้วิ่งตามมันไป
เออ
แต่สุดท้ายนะ ก็ต้องถูกพ่อของมันทำร้าย จนแม่ผมได้รับบาดเจ็บสาหัส
เฮ้ย
โชคดีก่อนที่แม่จะตายผมมาเจอแม่
ไอ้น้อง พอเลยเอ็งยิ่งเล่าพี่ยิ่งโกรธแทนเอ็งว่ะมันมีด้วยหรือไอ้เรื่องราวแบบเนี้ยพี่ว่าใช้ไม่ได้เลยพี่ถามเอ็งสักคำดูว่าถ้าเอ็งเจอมันเนี่ยเอ็งจะทำไงกับมันวะฮะ
ถ้าผมเจอมันนะพี่
เออ
ผมกลับมาฉับเดียวไม่ขาดสองท่อนเลย
โอ้โห เก็บความแค้นมาตั้งนานเจอจะมาฟันฉับเดียวมันจะคุ้มเหรอวะถ้าเป็นพี่นะเว้ยพี่จับมันมัดแขนมัดขาแล้วมีดเนี่ยแล่เนื้อมันเนี่ยยินแล้วโยนให้หมามันแดกไป ว่าแต่ไอ้แม่ทัพคนนี้ถือว่ามันชื่ออะไรวะเนี่ยบอกมาเดี๋ยวช่วยเลย
มันมีชื่อว่า
เออมันชื่ออะไร
ไอ้แม่ทัพมนตรา
ดุจจัดถวายชัยชโย
กูเหรอเนี่ย
เออ
แล้วมึงพามากูทำไมอ่ะ
บอกนะเนี่ย
มึงจะไม่มาฆ่ากู
กูร้องไปกี่เพลงแล้วมึงไม่ฟังกู
ก็มึงยกทำไมมึงไม่บอกไม่ส่งซิกกูเลย
เดี๋ยวมันจับ
พี่
อะไรไม่มี
เออ
ไม่มีอะไร
เออ
ปกติ
เออ
ปกตินะ
ทุกอย่างปกติไม่มึงไม่ปกติไอ้ชิบหอย เฮ้ย
กูง่วงกูเบิ่งตายกู
เฮ้ยน้อง
ครับพี่เป็นอะไรตกใจอะไรครับเนี่ย
ก็ไอ้โง่ไม่มาโดนใครไม่ตกใจ
ขอโทษครับพี่
เออไม่คุยกับพี่ไม่ต้องเอามีดสิ
ดีว่ามึงเคยตัวไปหน่อย
เออไม่ต้องเคยตัวไม่มีผู้ร้ายหรอก
เป็นอะไรหรือเปล่า
เอามีดไปเลย
มึงกัดกรามทำไมเนี่ย ฮะ
ไม่มีอะไร
เออเอ้ยใจเย็นไอ้น้องค่อยๆคุยกันเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวกูจะให้ตำรวจค้นตัวมึงนะ
เออ
คนเลย
เออ ใจเย็นใจเย็น
คุยกันมาตั้งนานแล้ว
เออ
ผมยังไม่รู้จักชื่อพี่เลยพี่ชื่ออะไร
ชื่อใคร
ชื่อพี่อะครับพี่ชื่ออะไร
ชื่อพี่
ชื่อพี่นี่แหละ
อ๋อ
พี่ชื่อว่าอะไรครับ
เออพี่ก็ อ๋อ <coughs> ผม หนุ่มกรรชัยครับ
ไปทำมาก็ต้องออกรายการกับกูเลย
หนุ่มครับชื่อหนุ่มเรียกสั้นเลย
จอ
หนุ่ม เออ ไอ้น้อง พี่คิดพักเลยชื่ออะไรนะไอ้แม่ทัพที่เองตามมาชื่ออะไร
ไอ้แม่ทัพมนตรา
เออ
พี่รู้จักมันไหม
ไอ้มนตรานี่
พี่บอกผมเลยผมจะไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้เลย
เอ้ยเองต้องใจเย็นก่อนพี่เคยได้ยินชื่อมันอยู่ในเมืองมันมีจริงไอ้มนตราเนี่ยแต่ว่าพี่ไม่เจอมันหลายปีแล้วว่ะมันหายไปแล้วนะมันน่าจะไปใต้หรือเปล่านะเออไอ้เต่าเคยได้ยินไหมวะ
เออ ไม่เคยไปนะมั้ง
เออมันไปใต้แล้วมั้งออกจากราชการมั้งพี่จำไม่ได้แล้วลืม
แม่ทัพมนตรา
ไปแล้ว
เดี๋ยวสักวันหนึ่ง มันก็โดนผู้หญิงยิงตายเองนะพี่ คนอย่างมันเนี่ย
ง่ายมนตานะ อาจจะบวชแล้วมั้งไอ้ห่า อย่ายุ่งมันนะ
บวชแล้วเดี๋ยวก็ต้องศึกห้าเป็นองค์ที่หกก็มึงอ่ะ
เอาแยะ อย่างเดิม
เออสบายใจ
ไอ้น้อง
กลับมาง่วงต่อ
จะไปบวชเหรอแม่ทัพมนตรา
พี่ไม่รู้จะไปรู้มันเรื่องของไอ้แม่ทัพมนตาพี่ไม่รู้จักหรอก
เดือดร้อนชี
โอ้ย ไอ้มนตานี่ชั่วจริงๆนะไอ้น้องอย่าไปสนใจมัน ปล่อยมันนะไอ้นั่นน่ะเดี๋ยวพี่ช่วยตามหา
ไม่เป็นไร
เออว่าแต่พี่เล่าประวัติทั้งหมดเนี่ยไอ้อะไรเงี้ยเองสนใจจะเป็นทหารไหมล่ะ
ผมยังไงก็ได้ครับผมเป็นได้ไหม
เออ โอ้โหหุ่นอย่างเองมันก็เป็นได้ถือว่าทหารน่ะ
ถ้าเป็นได้ผมก็เป็น
เออเป็นแล้วก็ลงชื่อไปนะว่าตัวเองชื่ออะไรวะ
ผมชื่อสันติ
เออ สันติราตรีเอ้าเองก็รู้ไม่ตอบมาสิ ไอ้เจ้าขอโทษ ไอ้เจ้ากูไม่ได้ตั้งใจ ไอ้เจ้าเอ้ย กูยังใจเพื่อน ขอโทษเจ้า
เฮ้
เออเรียกไอ้น้อง
พี่รู้จักชื่อแม่ผมด้วยเหรอ
จะไปรู้จักแม่ได้ยังไง ไม่รู้พี่ไม่รู้
อ้าว ก็ผมได้ยินพี่พูดชื่อแม่ผมอยู่ไม่ตอบ
เออ
เอาดีๆพี่รู้จักปะเนี่ย
ไม่รู้
รู้หรือเปล่า
พี่ไม่รู้พี่
เอาแล้วพี่รู้แล้วพี่พูดได้ยังไงอ่ะ
เอ้า ก็พี่เห็นมันตอเหมือนกันพี่เดาเอาแล้วถูกไหมเล่า
ถูก
ลูกเดียวกันเลย
อ้าวลงชื่อแล้ว เรียบร้อยเป็นทหารแล้วไปตัดเครื่องแบบเครื่องทรงให้เรียบร้อยไปนำพี่ไป
อ้าว พี่ผมทหารใหม่ผมจะรู้ได้ไงไปทางไหน
เออ
พี่นั่นแหละนำผมไปเลย
เออ
ไอ้เต่าคนที่สองเดี๋ยวผมปิดท้ายเอง
เออพี่เองนำเองนะ ไปไปไปพี่ไปละเองก็ตามพี่มาแล้วกัน เต่าเอ้ย เต่า ปิดตูดหนุ่มกรรชัยด้วย
ศพที่หนึ่งแม่ทัพมนตรา ศพที่สองเขาแล้วเนี่ย ตายแน่ ให้กูเจอนะ
รถทะเบียนกไก่บ